คำทำนายดวงนักษัตรสำหรับผู้ที่เกิดปีชวด ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 สวัสดีครับ พบกับคำทำนายดวงนักษัตรในเดือนกุมภาพันธ์สำหรับคนเกิดปีชวด เดือนนี้ดวงชะตาส่วนใหญ่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ไม่ค่อยมีเรื่องร้ายแรงอะไรให้ต้องกังวลครับ ชีวิตยังดำเนินไปได้เป็นปกติ แม้บางช่วงบางจังหวะ อาจจะเจอปัญหาอุปสรรคในชีวิตบ้าง มีเรื่องให้เครียดอยู่บ่อยครั้ง แต่ก็ผ่านมันไปได้ด้วยดี เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นปัญหาแค่เพียงเล็กน้อย สามารถแก้ไขได้ไม่ยาก บางครั้งปัญหาที่เกิดขึ้น ก็อาจจะมาจากความกังวลของตัวเอง เป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น หรือว่าเป็นเรื่องของอนาคตที่คาดเดาได้ยาก บางทีเราไปกังวลกับมันมากเกินไป ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรครับ ทางที่ดีก็คือ ควรปล่อยวางสิ่งเหล่านี้ แล้วหันมาโฟกัสที่ปัจจุบัน มาดูที่งานตรงหน้า สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ แล้วทำให้มันดีขึ้น จะเป็นประโยชน์กับอนาคตมากกว่าครับ ถ้าพูดถึงดวงที่เด่นที่สุดในช่วงนี้ ก็หนีไม่พ้นเรื่องของดวงการเงินครับ ที่กำลังจะปรับตัวดีขึ้นหลายด้าน ทั้งในแง่ของรายได้ ผลกำไร ผลตอบแทน ที่มีแนวโน้มว่าจะปรับตัวดีขึ้น มีเงินมีทองเข้ามามากขึ้นกว่าเดือนก่อน ซึ่งรายได้เงินทองที่จะเข้ามาในระยะนี้ ส่วนใหญ่ก็มาจากการทำงานเป็นหลักครับ ขึ้นอยู่กับว่าใครจะทำงานด้านไหน ให้ผลตอบแทนมากน้อยแตกต่างกัน และข่าวดีก็คือ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนำเข้าส่งออก ตัวแทนจำหน่าย หรือติดต่อกับต่างประเทศที่ไกลๆ ระยะนี้จะเกิดผลดีอย่างมากครับ ที่จะมีอะไรดีๆเข้ามา ก็เป็นต้นว่าได้ข้อเสนอดีๆ ได้เงินได้ทองมาจากต่างประเทศมากขึ้น ก็เป็นโอกาสที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้ครับ และยังรวมไปถึงทางด้านออนไลน์ด้วย ที่จะส่งผลดีกับดวงชะตาโดยตรง ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์ เกี่ยวกับการสื่อสาร ระยะนี้จะมีเงินมีทองเข้ามามากขึ้นครับ ก็เป็นข่าวดีในเดือนนี้ที่การเงินต่างๆ จะปรับตัวดีขึ้น มีเงินเยอะขึ้น ปัญหาหนี้สินก็จะทุเลาเบาบาง มีทางออกทางแก้ไขที่ดี อาจจะมีเงินก้อนเข้ามาช่วยปิดหนี้ได้บางส่วน หรือบางคนดวงดีหน่อย ก็มีโอกาสที่จะปิดหนี้ได้หมดในปีนี้ครับ ปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองหนี้สินต่างๆ ระยะนี้ก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือดีขึ้น เพราะมีดวงอุปถัมภ์ที่ดี มีคนมาช่วยให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี อาจจะเป็นคนใกล้ตัว ญาติพี่น้อง ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่มีเกณฑ์จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันในระยะนี้ครับ ส่วนเรื่องรายจ่ายเดือนนี้ก็ไม่มีอะไรน่าห่วงครับ ค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ๆไม่ค่อยมีแล้ว เรียกว่ารายจ่ายจะลดลง ช่วยให้มีเงินมีทองเหลือกินเหลือเก็บมากขึ้น ระยะนี้ก็ให้เน้นเก็บออมเงินไว้มากๆครับ จะเป็นการดี ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็น อาจจะฟุ่มเฟือยซื้อของที่อยากได้บ้างในบางครั้ง ในช่วงที่มีเงินเข้ามาเยอะ แต่ก็ควรแบ่งเก็บไว้ทุกครั้งครับ เพื่ออนาคตมันติดขัดมีปัญหา จะได้มีเงินสำรองไว้ใช้ยามฉุกเฉิน ส่วนเรื่องโชคลาภระยะนี้ยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ครับ ถ้างดเสี่ยงโชคไปได้สักเดือนก็คงดีครับ เพราะว่าอาจจะได้ไม่คุ้มเสีย ระยะนี้เน้นเก็บเงินดีกว่าครับ เพราะบทเวลาจะเสียเงิน ส่วนใหญ่ก็จะเสียง่ายเกินไป บางครั้งก็หมดไปกับของที่ยังไม่จำเป็น ก็ฝากเตือนไว้หน่อยครับ ในเดือนนี้ จะใช้จ่ายอะไร ก็คิดหน้าคิดหลังให้ดีๆ จะได้ไม่รู้สึกเสียดายในภายหลังครับ ส่วนทางด้านดวงการงานระยะนี้ ดวงก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี การงานยังมั่นคงก้าวหน้าดีต่อเนื่องครับ ยังไม่มีอะไรมาทำให้ติดขัดมีปัญหา การงานราบรื่นเป็นไปด้วยดี ทั้งการทำงานเพื่อนร่วมงาน ผู้คนรอบข้าง ก็ยังเป็นมิตรที่ดีพึ่งพาอาศัยกันได้ แต่เดือนนี้งานจะมีแนวโน้มเยอะขึ้นครับ ทำกันจนเหนื่อยไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน งานเยอะงานล้นมือทำกันแทบไม่ทัน และยังมีงานใหม่ๆเข้ามาให้รับผิดชอบเยอะขึ้นด้วย แต่ถ้ามองในแง่ดีครับ มีงานเยอะก็ยังดีกว่าว่างงาน วันๆไม่ได้ทำอะไร ไม่ค่อยมีบทบาท แบบนี้เสี่ยงที่จะถูกให้ออก และอีกอย่างคืองานเยอะเงินก็จะเยอะขึ้นด้วย ถึงเวลาเงินเดือนออกรับเงิน ก็ชื่นใจหายเหนื่อยกันเลยครับ และสิ่งที่อยากฝากเตือนในระยะนี้ ก็คือทางด้านของอารมณ์ ให้ระวังเรื่องคำพูดการสื่อสาร อาจจะไปกระทบกระทั่งกับใครบ้าง ถ้าหากพูดด้วยอารมณ์ พูดไปแบบไม่คิดหน้าคิดหลัง อาจทำให้คนรอบข้างไม่พอใจ ไม่ชอบหน้า เราอาจจะไปสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำงาน ช่วงนี้งานจะเยอะขึ้น ก็ต้องติดต่อผู้คนบ่อย อาจจะหงุดหงิดง่าย ซึ่งมากคนก็มากความ ระยะนี้จึงต้องตั้งสติให้ดีครับ ใจเย็นๆเข้าว่า อย่าเผลอไปหงุดหงิดฉุนเฉียว เสียอารมณ์เปล่าๆครับ ไม่มีประโยชน์อะไรขึ้นมาเลย แถมยังจะทำงานยากด้วย การติดต่อสื่อสารกับคนหมู่มาก ต้องชัดเจนและใจเย็นครับ มีเหตุมีผลให้มากๆ จะได้ไม่เกิดปัญหาครับ และทางด้านสุขภาพระยะนี้ เรื่องของสุขภาพร่างกายส่วนใหญ่ เดือนนี้ก็ยังแข็งแรงดีครับ ไม่มีอะไรต้องห่วงกังวล โรคภัยไข้เจ็บ หรือโรคติดต่อต่างๆ ยังไม่มีให้เห็น ยังแข็งแรง มีภูมิต้านทานที่ดี แต่ฝากเตือนในเรื่องของสุขภาพของคนใกล้ชิด คนในครอบครัว ที่ต้องระวังและดูแลให้ดีกันพิเศษหน่อยครับ อย่างเช่นคู่ครองคนรัก พ่อแม่พี่น้อง บุตรหลานบริวาร ระยะนี้อาจจะเจ็บไข้ไม่สบายขึ้นได้ บางคนอาจจะต้องพาไปหาหมอ พาไปรักษา ช่วงนี้จึงต้องหมั่นดูแลกันให้ดีเป็นพิเศษหน่อยครับ ที่หนักจะได้เป็นเบา หรือจากที่เบาอาจจะไม่เกิดขึ้น ก็ฝากเตือนไว้ครับในเดือนนี้ ส่วนใครที่อยากจะทำบุญเสริมดวงในระยะนี้ ก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเช่นกันครับ ซึ่งช่วงนี้คนใกล้ตัวของคุณอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อย เพื่อเป็นการเสริมดวงทางด้านสุขภาพให้กับคนที่คุณรัก ก็อาจจะพาคู่รักหรือว่าครอบครัว ไปทำบุญถวายสังฆทาน ปล่อยชีวิตสัตว์ หรือว่าทำบุญลงศพก็ได้ เพื่อเป็นการแก้เคล็ดเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็อย่าลืมอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเพื่ออโหสิกรรมให้กัน จะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อกัน ถ้าใครพอมีเวลาช่วงนี้ก็แนะนำครับ ให้ลองหาเวลาไปทำบุญทำทาน อย่างน้อยก็เพื่อความสบายใจ และเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและครอบครัวครับ ก็ครบทั้งหมดแล้วสำหรับคำพยากรณ์ประจำเดือนนี้ ท้ายนี้ก็ขอฝากทุกท่านให้ดูดวงอย่างมีสติ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อย แล้วกลับมาพบกันใหม่กับคำทำนายดวงรายเดือนในเดือนถัดไป สวัสดีครับ